สวัสดีค่ะ วันนี้สคบขอเสนอสาระเกี่ยวกับผู้บริโภคเรื่อง ทองคำแท้แค่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้บริโภครู้หรือไม่คะว่า ทองคำที่มีขายอยู่ตามร้านทองทั่วไปนั้น ไม่ว่าจะเป็นสร้อย แหวน กำไล ต่างหู ไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์ของแร่ทองคำเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะคะ ดังนั้น ทองคำจึงมีมาตรฐานกำหนดไว้ เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคถูกเอาเปรียบ สำหรับประเทศไทย มาตรฐานทองคำ ค่าความบริสุทธิ์อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีวางจำหน่ายในร้านทองทั่วไป สคบ ได้จัดระเบียบคุมเข้มร้านทอง ซึ่งผู้ผลิตทองคำต้องผลิตทองคำรูปพรรณให้มีความบริสุทธิ์ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ที่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามประเภทของสินค้า เนื่องจากทองรูปพรรณเป็นสินค้าที่ควบคุมฉลาก ซึ่งต้องระบุข้อความดังต่อไปนี้ไว้ในฉลาก คือ หนึ่ง ชื่อประเภทหรือชนิดของทองรูปพรรณ ในกรณีที่ทองรูปพรรณที่สั่งหรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อขาย ให้ระบุชื่อประเทศที่ผลิตด้วย สอง ชื่อและสถานที่ประกอบการ หรือเครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนในประเทศไทยของผู้ผลิตเพื่อขาย สาม ปริมาณความบริสุทธิ์ของทองรูปพรรณ โดยระบุหน่วยเป็นกะรัตหรือเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ สี่ น้ำหนักทองรูปพรรณ โดยระบุหน่วยเป็นกรัม ห้า ราคาให้ระบุเป็นเงินสกุลไทย และจะระบุเป็นเงินสกุลอื่น หรือใช้สัญลักษณ์เงินสกุลอื่นแทนก็ได้ หก ราคารับซื้อคืนทองรูปพรรณขั้นต่ำ ต้องเป็นไปตามที่สมาคมค้าทองคำประกาศ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าทองรูปพรรณ หากผู้บริโภคมีปัญหา สามารถปรึกษาสายด่วนสคบ หนึ่งหนึ่งหกหก หรือร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัดนะคะ